ยาสนังกันตา พุทธังเชตวามารังสวาหนา
องค์ต่อไป ก็เป็นพ่อปิยะ แต่ด้านหน้า เป็นแหวกม่านสวยมากมาก เนื้อจัดมากครับ เนื้อจัดมาก โรงรัก โรงทอง นะเป็นสมเด็จสามชั้นแหวกม่าน แล้วลงชาติไว้ ชาติแดงหรือรักแดงแล้วก็ ลงทองไปด้วย เป็นสองหน้า อันนี้ ถ้าพูดสองหน้าเนี่ย พบหลายองค์ แต่พี่แต่ที่พบ พ่อปิยะที่อยู่ด้านอีกด้านหนึ่ง มีน้อย ถ้าสองหน้านะครับ แกร่งมาก หนึกแกร่งมากครับ แต่ผมเชื่อว่า ท่านไม่ได้สร้างไว้องค์เดียว นะฮะ